การครั้งหนึ่ง ในแคว้นสาวัตถี มีหญิงผู้หนึ่งนามว่า สมัชรา ทุกคนต่างเรียกนางว่า นางขี้เรื้อน เพราะนางเกิดมาพร้อมกับผิวดำคล้ำ มีรอยตุ่มพุพองเป็นจุดๆทั่วตัว นางอาศัยนอนใต้ถุนเก่าๆ กินข้าวเหลือที่ชาวเมืองโยนทิ้ง บางวันต้องแย่งกับแมว และไม่เคยมีใครยื่นข้าวให้ด้วยความเมตตาเลยสักครั้ง ผู้คนล่ำลือกันว่า นางเกิดมาพร้อมเคราะห์กรรม คนในเมืองถึงขั้นโรยเกลือใส่พื้น ขับไล่นางออกจากเมือง
อย่าเข้ามาใกล้ของข้านะ ช่วงนี้ข้าก็ขายไม่ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ซวยหนักกว่าเดิมอีก
เด็กเล็กในเมืองนั้นมักหัวเราะอย่างสนุกปากและกลั่นแกล้งนาง วันหนึ่ง นางอดอยากจนต้องเดินเข้าไปในเขตวัดร้างกลางป่า ซึ่งเชื่อกันว่าผีเฮี้ยนสิงสถิต พระไม่มีใครกล้าอยู่ แต่ในปีนั้นมีพระแก่ชราจากแดนไกล ชื่อพระอริยนนท์มาจำพรรษาในวัดแห่งนี้เพียงลำพัง เป็นพระที่มีจิตตั้งมั่น สละความสุขเพื่อแสวงหาความสงบ ขณะพระอริยนนท์นั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไทรเก่า สมัชราก็เดินเข้ามาตัวสั่น ถือก้อนข้าวแฉะแฉะไว้แน่นในมือ ด้วยสีหน้าอิดโรย พระอริยนนท์ลืมตาขึ้นมองนาง แล้วยกบาตรของตนส่งให้อย่างสงบ
โยมหิวหรือ
สมัชรานิ่งไป เหมือนสมองไม่เชื่อว่ามีใครพูดกับเธอด้วยถ้อยคำที่นุ่มนวล เธอหลั่งน้ำตาทันทีโดยไม่พูดอะไร แล้วพระอริยนนท์ก็กล่าวต่ออีกว่า
อยากอยู่ที่นี่ไหม ถ้าใจยังไม่ตาย ที่นี่ก็ยังมีที่ให้คนอยู่มีชีวิต
คำพูดนั้นคือครั้งแรกในชีวิตของนางที่ได้ยินว่าตัวเองมีค่า ตั้งแต่วันที่สมัชราเข้ามาอาศัยในวัดใต้เงาไทรทุกเช้า นางจะตื่นก่อนไก่ขัน กวาดลานวัดทั้งๆทที่มือเต็มไปด้วยแผล พอเสร็จก็หาบน้ำจากลำธารขึ้นมาเติมตุ่ม แม้ต้องเดินทางชันจนขาเปื่อยเป็นแผล ก็ไม่เคยบ่น พระอริยนนท์ให้ธรรมะทุกวัน
กรรมสร้างได้ในทุกลมหายใจ ถ้าใจเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน
ผ่านไปเจ็ดวัน สมัชราส่องกระจก เห็นใบหน้าตัวเองสะท้อนกลับ ผิวที่เคยดำหมองเริ่มจาง รอยตุ่มบางจุดแห้งตกสะเก็ด ผมที่เคยแข็งกระด้างเริ่มพอจะหวีได้ แม้ยังไม่งามนัก แต่นางก็มีความสุข แต่ในคืนวันเพ็ญ ขณะนางนั่งภาวนาใต้ต้นไทรใหญ่ ทันใดนั้นเอง ลมเย็นจัดก็พัดวูบจนเส้นผมปลิวไสว มีเสียงแผ่วเบาดังมาจากด้านหลัง
เจ้าคิดว่าล้างกรรมได้หมดแล้วหรือสมัชรา
นางหันขวับไป เห็นหญิงในชุดขาวหน้าตาน่ากลัว ร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผล
จำข้าไม่ได้หรือ นางนายหญิงใจโหด
สมัชราเบิกตากว้าง ความทรงจำบางอย่างแล่นเข้ามา ภาพในอดีต สมัชราในร่างเก่า นางเคยเป็นหญิงสูงศักดิ์ มีนิสัยที่โหดร้าย มักสั่งเฆี่ยนทาสหญิงในเมืองจนตาย กลับมาสู่ปัจจุบัน เงานั้นหัวเราะเสียงต่ำ แล้วหายวับเข้าไปในโพรงต้นไทรทิ้งไว้เพียงกลิ่นเหม็นสาบ คืนนั้น สมัชราฝันร้ายทั้งคืน นางฝันว่ากำลังถูกลากลงหลุม ผีเน่าดึงแขนนาง พร้อมเสียงตะโกนของเหล่าคนที่นางเคยทำกรรมไว้ในชาติก่อน วันรุ่งขึ้น นางเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระอริยนนท์ฟัง พระท่านกล่าวด้วยเสียงนิ่ง
เงานั้นคือวิญญาณของผู้ถูกเบียดเบียนในอดีตชาติของโยม แต่การที่เขายังไม่ลงนรก แปลว่า กรรมยังไม่คลี่คลาย และเจ้าต้องเผชิญให้ครบ
เมื่อได้ฟังธรรม สมัชราไม่หนี ไม่โกรธ ไม่กลัว นางกลับนั่งภาวนานิ่งกว่าเดิม ตั้งจิตขออโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรทุกคืน วันเวลาผ่านไปหลายเดือน ร่างกายของสมัชราเปลี่ยนราวคนละคน แผลผุพองหายไปหมด ผิวคล้ำกลายเป็นสีขาวดังปุยฝ้าย ผมหยิกหยาบกลายเป็นตรงยาวหวีเรียบ ใบหน้ากลมเกลี้ยงมีรอยยิ้มอ่อนโยน ดวงตาคมมีประกายเหมือนหยาดน้ำค้าง ข่าวแพร่ไปถึงเมืองหลวง วันหนึ่ง ชีวานันท์บุตรพ่อค้าที่ร่ำรวยมาปฏิบัติธรรมกับพระอริยนนท์และได้พบกับสมัชรากำลังกวาดลานวัดอยู่ใต้ต้นไทร เขามิได้แค่ตกหลุมรักนางเพราะรูปงาม แต่ตกหลุมรักเพราะแววตานางเต็มไปด้วยความสงบ ชีวานันท์พูดกับพระว่า
ข้าไม่ได้เคยศรัทธาสตรีใดมากเท่านางมาก่อน หากบุญวาสนามีจริง ข้าขอเดินเคียงข้างนางผู้นี้ตลอดชีวิต
สมัชราได้ยินก็สั่นไปทั้งตัว คิดในใจว่า นี่เหรือ ความรักแรกในชีวิต จากหญิงที่เคยถูกรังเกียจ วันนี้มีผู้ชายมาอธิษฐานขอปกป้องหัวใจนาง ทั้งสองเริ่มสนิท เริ่มพูดคุยใต้ต้นไทรจนนางคิดว่าบางที ชีวิตนี้จะมีความสุขกับเขาได้เสียที แต่ในคืนพระ ขณะที่สมัชรานั่งภาวนาใต้ต้นไทรดังเคย เงาเดิมนั้นกลับมา คราวนี้ไม่ใช่เพียงเงาหญิง แต่มีเงาผู้ชายอีกตนโผล่มาด้วย มันพูดด้วยเสียงแหบต่ำ
เจ้าจะรักได้อย่างไร เมื่อเจ้าคือคนที่ฆ่าบุรุษทั้งเป็น
ภาพในอดีตผุดขึ้นในจิตของสมัชราอีกครั้ง นางในชาติก่อน นางเคยสั่งจับข้าทาสรับใช้ชายหญิงคู่หนึ่ง แล้วโยนเข้ากองไฟ เพราะหาว่าแอบลักข้าวกิน ก่อนทั้งสองจะสิ้นลมหายใจได้พูดประโยคหนึ่งว่า
นางผู้ใจอำมหิต ไม่ว่าชาติไหนอะข้าขอให้เจ้าอย่าได้สมหวังในความรักอีกตลอดไป แม้เจ้าเปลี่ยนหน้าตา แต่เจ้าหนีกรรมไม่ได้หรอก สมัชรา
รุ่งเช้า ชีวนันท์ล้มป่วยอย่างกระทันหัน หมอประจำหมู่บ้านช่วยกันดูแลแต่ร่างกาย สมัชรานั่งเฝ้าไม่ห่างมือ น้ำตานางไหลไม่หยุดเมื่อรู้ว่า เธออาจต้องเสียเขาไปเพราะกรรมที่เธอเคยก่อไว้ในอดีต ชีวานันท์ป่วยหนักขึ้น ร่างกายซูบผอม หมอยาหลายคนมารักษากลับยิ่งอาการทรุดหนัก ไม่มีใครรู้ว่า ความตายนั้นไม่ได้มาจากโรคภัย แต่มาจากเงาเวรกรรมที่สมัชราเคยก่อเมื่อร้อยปีก่อน คืนหนึ่ง พระอริยนนท์เรียกสมัชราไปสนทนาใต้ต้นไทร ท่านถามเพียงประโยคเดียวว่า
หากเขาต้องตายเพื่อให้เจ้าหลุดพ้นจากกรรม เจ้าจะยอมไหม
สมัชรานิ่ง น้ำตาไหลเงียบ นางกล่าวด้วยเสียงสั่น
ข้าขอให้เขามีชีวิต แม้เราจะไม่ได้ครองรักกัน ข้าก็ยินดี
พระอริยนนท์จึงมอบผ้าอบสีดำสนิทให้สมัชรา พร้อมกล่าวว่า
นี่คือผ้าอบอธิษฐานกรรม หากเจ้ากล้ายอมรับผลกรรมทั้งหมด
คืนนั้น สมัชราเปิดผ้าอบหน้าที่พักของชีวานันท์ แสงสีดำพุ่งออกจากผ้าอบพุ่งเข้าร่างนางทันที ชีวานันท์เปิดประตู เห็นนางทรุดลงตรงหน้า เขารีบคว้าแขนไว้
สมัชรา อย่าไป เจ้ายังไม่ได้ฟังสิ่งที่ข้าจะพูด
แต่นางยิ้มทั้งน้ำตา
ข้าได้ฟังแล้ว ชาตินี้ข้าขอชดใช้กรรม ชาติหน้า หากไม่มีกรรม ข้าจะไม่หนีท่านอีก
ร่างของสมัชราแน่นนิ่งไปกับความสงบ และเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแรกของวันส่องผ่านต้นไทร ดอกปีบขาวร่วงลงมาราวกับฟ้าร่ำไห้ หลายปีผ่านไป วัดใต้เงาไทรไม่ร้างอีกต่อไป ชีวนันท์บวชเป็นพระภิกษุจำพรรษาตลอดชีวิต ใต้ต้นไทรมีผู้คนมากราบไหว้มากมาย บางคนร่ำไห้ บางคนขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรของตน ข้อคิดจากเรื่องนี้
กรรมเก่าจะตามติด แม้ในวันที่เรากลายเป็นคนดี ไม่มีใครหนีพ้นผลของการกระทำในอดีต แม้สำนึกผิดแล้ว เราก็ต้องเผชิญ ต้องชดใช้ ถึงจะหลุดพ้นอย่างแท้จริง